สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีนะครับสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียน คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูข้อดีและข้อเสียของการเลือกต้นพันธุ์ต้นใหญ่มาปลูกนะครับทุกคน อย่างต้นนี้เนาะที่จะพามาดูก็คือต้นพันธุ์ทุเรียนที่ใหญ่นะครับ อายุ 2 ปีขึ้นไปแล้วเนาะ ซึ่งเราจะมาดูข้อเสียและข้อดีว่าปลูกต้นทุเรียนพันธุ์ต้นใหญ่กับปลูกต้นทุเรียนที่ต้นเล็กอันไหนดีกว่ากันนะครับทุกคน ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ ซึ่งจะมาพูดนะครับทุกคน ในการเลือกเอาต้นพันธุ์ที่ใหญ่มาปลูก เรามาดูข้อเสียก่อนนะครับทุกคน ก็คือข้อเสียของการเลือกต้นพันธุ์ต้นใหญ่มาปลูก ก็คือเนาะรากจะขดนะครับทุกคน ซึ่งเมื่อเรานำไปปลูกแล้ว ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตช้านั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าต้นจะใหญ่แล้ว แต่ว่าสังเกตดูนะครับทุกคนว่ารากจะขดเนาะก็คือการใส่ถุงนะครับทุกคน ถุงอาจจะเล็กไปนะครับทุกคน อย่างต้นนี้อายุได้ 2 ปีแล้ว ซึ่งถ้านำไปปลูกรากที่อยู่ในถุงก็จะขด เพราะว่าอายุเยอะ 2 ปีนะครับ เราก็ดูเนาะจากลักษณะลำต้นนะครับทุกคน อย่างต้นนี้ก็สามารถปลูกได้อยู่นะครับทุกคน อย่างต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่เนาะ สามารถปลูกได้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นต้นใหญ่ๆ อายุ2 ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งเมื่อเรานำไปปลูกถึงแม้ว่าจะได้ต้นพันธุ์ที่ใหญ่ แต่ว่าการเจริญเติบโตก็อาจจะช้า เพราะว่ารากที่อยู่ในถุงมันขดนะครับทุกคน อย่างต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิงนะครับทุกคน ซึ่งได้ทำการลองไปปลูกแล้วต้นที่ใหญ่นะครับ อายุ 2 ปี สังเกตเห็นว่าโตช้า เพราะว่าระบบรากนะครับไม่ดีสักเท่าไหร่ รากจะขดนะครับทุกคน ซึ่งแนะนำสำหรับใครที่ต้องการอยากจะปลูกต้นทุเรียนหรือว่าสำหรับมือใหม่ สิ่งสำคัญเลือกต้นพันธุ์ที่ดีก่อนมาปลูกนะครับทุกคน ซึ่งเราสามารถเลือกต้นพันธุ์ที่ปลูกอายุไม่เกิน 5 เดือนนะครับ หา 1 ปี เหมาะสุดนะครับสำหรับการปลูกต้นทุเรียน ถ้าหากอายุเยอะแล้ว ประมาณ 2 ปีหา 3 ปี ต้นพันธุ์ที่อายุเยอะแล้ว เมื่อเรานำไปปลูกก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตช้า สาเหตุหลักๆ รากขดนั่นเอง ถ้าหากเราเลือกต้นพันธุ์ที่พอดีก็จะทำให้โตเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนที่พาทุกคนมาดูอย่างต้นนี้เนาะจะเป็นต้นที่มีอายุ 2 ปี รากขดในถุง นะครับทุกคน ปลูกก็ไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ที่พาทุกๆคนมาชมดูนะครับ มาแบ่งปันความรู้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า